สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำถั่ว ตำถั่วกับหมูทอดน้ำปลาค่ะ
มาครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ
ใส่ปูดองคือเก่าค่ะ
อืม
ใส่บักกอกนำ
หอมผักกระแยง
บ่ทันได้กินอยู่
หอม กินแห้งๆ แซ่บเลยตำบักถั่ว
อืมคือหยิบยาก
อืม จำตำบักถั่ว นัวเนาะน้ำปลาแดก แซ่บ
มันมันนัวปูดองบ่
แม่นบ่
มันหอมอยู่เด้ปูดอง อืม ตอนไงค่ะ
อืม หอมกระเทียมเจียว งามขนาดเนาะ อันเนี้ย
แล้วกันยัง
โอเคยังเออ
ฮ้อนฮ้อน บ่แดดเด้อ มันเอาเนาะ
อืม ฝนสิมาบ่ล่ะ
ร้อน ร้อนอบอ้าวไหม
เอ้าฝน เทิงเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้ว
บ่ฮ้อนจั่งใดแหละตำหน้าตำหลัง <laughs> เฮ็ดกับข้าว
โอ้
อยู่หน้าเตาก็ร้อนพอแรงล่ะ
อืม
บ่ง่ายปานใดเด้อเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปนะ
จงมักเนาะมักเฮ็ดกับข้าว คนมักเฮ็ด แม่นิ่มมักเฮ็ดอยู่แล้ว
อืม ยำปากเจ้าของ
หมูนุ่มๆนุ่มๆอืม
จำลงไปน้ำ
นัวดีขนาด
แซ่บกระเทียมบ่
แม่นกระเทียมเจียวหอมหอมเลย มาก กำลังพอดี แต่ใหม่ๆก็ เหม็น ขิว อืมจนมันเป็นดอก
มันแก่
อืม
ตำหน่อยพอบอกบักทั่ว
อืม
หายใจดังดัง จนว่าเราเป็นโรคอย่างเราก็หายใจดังค่ะ
คนหายใจดัง
ปืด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  เสียงกลหรือว่ามันเฮี้ยนสิถล่ม
คนอยู่บ่ จากเรือบ่เมียเนาะนอนหลับเลยเหรอ จะโกนบ่โกนแล้ว ยังไงตั้งกล้องไว้
เคยถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอยู่เด้ แล้วบ่เชื่อได้ว่าเจ้าของโกน จนฮ้องใส่ดึกๆอ่ะ โกนอิหยังกะด้อกะเดี้ย ตอนลงไปกรุงเทพบ่ซั่น
อืม
ถ้าอยู่บ้านก็คืออยู่คนละห้องเลยบ่ได้ ปกติเขาอืม
อืมเป็นยัง สำลักแล้ว อย่างว่าอย่างเอาต่อ
บ่ปกติเขาว่าแต่คนอ้วนมักโกนไงโกนดัง <laughs> บ่เกี่ยวแต่คนจ่อยก็โกนดังคือกัน อิหยังบ่ดีสิถิ้มแต่ให้คนอ้วนไง <laughs> คนจ่อยก็บ่เบาคือกัน
อืมเกี่ยงเลย ผ่านถ่ายรูป แซ่บ
ตำถั่วบ่ล่ะ
งาม เดี๋ยวรอบหน้าตำเวลากันนี่เนาะ อืมแซ่บ
บ่บ่
อืมพอเด้กินแล้วเดียว
โอ้ย สำลักก็กินบ่แซ่บเลยว่ะ ปิดเลย สิไปเด้อค่ะ
เอาเลยครับมื้อนี้ก็โอ้แซ่บคือเก่า ผู้ใดมากินนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ